ยืนหลับครับ เหนื่อยและเพลีย ไม่ได้นอน ยุบแล้วครับ ยุบเยอะ ยุบเยอะเลย เยอะ ยุบหมดเลยก็ว่าได้ครับเนี่ย ทรงเนี้ย เหลือทรงเดิมนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่พละกำลัง ทรงก็ได้แล้วครับ ยืนหลับ ขาอ่อนครับ โดนจกตูด โดนจกตูดไปขาอ่อน ให้นอนยืนตะดุ้ง ผวาครับ หลับไปผวาไป เด็กน้อย ตอนที่หมอทำการรักษาก็แบตก็จะหมดครับ เมื่อคืนนี้ใช้แบตหมดไปรอบ ชาร์จมาก็เลยเอาไว้แค่ว่าโทรหาหมอครับ จำเป็นก็ต้องโทรหาหมอ แล้วก็ถ่ายคลิปให้ดูเพียงสั้นๆ นาที 2 นาทีนั่นแหละครับ แล้วก็มานี่ก็ชาร์จแล้ว แล้วก็ตอนที่หมอรักษาอยู่ก็ชาร์จแบตครับ ไม่ได้ใช้โทรศัพท์เลย แล้วก็ช่วยหมอจับด้วยครับ ตอนนี้หมอบอกให้พาเขามาพักผ่อน มันเดินเล่น แต่เขาไม่มีแรงเดินครับ เดินไม่ไหวตอนนี้ เขาก็มายืนหลับ แมลงวัน เหมือนเหลือบครับ แต่ตัวใหญ่มาก สีทอง มากวน ผมว่าจะมาตบให้ ก็ยืนหลับครับ ยืนหลับ เหนื่อย เหนื่อย ลักษณะเหนื่อยครับ ที่นี่มาแต่มาพักตรงนี้ออกมาก้อนเดียวครับ ไม่ได้ออกเป็นกอง ปกติจะออกเป็นกองนะครับ กองละหกก้อน ห้าก้อน หกก้อนนะครับ ส่วนมากจะหกก้อนนะครับ ครั้งนี้น่าจะหลงเหลือจากที่หมอจกนะครับ มีมาก้อนหนึ่งนะครับ ผมมาสังเกตจังเลยครับ เรื่องขี้ เขาสั่งมาว่ากินดีขี้คล่องขี้สวยก็โอเคครับ เมื่อวานก็สังเกตเรื่องขี้ สักช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 ก็ดูขี้ครั้งหนึ่ง เก็บถ่าย กำลังจะถ่ายคลิปนะครับ อาการเอ๊ะไงแล้วก็ แล้วที่เอาไปล่ามก่อนช่วงปลูกหญ้าครับ เมื่อวานนี้เลยนะ ช่วงก่อนปลูกหญ้า มีขี้ครั้งหนึ่งครับ ผมเก็บใส่กระบะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ขี้ แล้วก็มาขี้ตอนสัก 6 โมงหรือทุ่มนะครับ ตอนที่เอาเหล้าราดหลังเขาแล้วครับ นั่นแหละ ตอนที่ปฐมพยาบาลแล้วครับ ออกครั้งนึง แล้วก็ไม่ออกเลย แล้วก็จนมาเนี่ยครับ ถึงโรงพยาบาลเนี่ย หมอจกครับ หมอให้น้ำเกลือไปสองขวด เสร็จฉีดยาอะไรให้ยากินอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วหมอเขาถึงจก จกตอนแรกจกไปแค่ข้อศอกครับ ไม่เจอ สุดท้ายหมอแอมครับ ถ้าขออภัยถ้าเอ่ยชื่อผิดนะครับ นะครับ แกก็จกล้วงสุดแขนแล้วครับ แกเจอแล้วแกก็คุ้ยมาได้พอประมาณนะครับ หน่อยนึงครับ ไม่เต็มที่นะครับ แกก็ว่าแกสุดอะ คราวนี้ก็ชวนเปลี่ยนหมอคนอื่น สุดท้ายก็ได้หมอผู้ชายครับ จกให้ เปิดหัวหมอหมดเลยครับ มันพุ่งสวนออกมา แกเอาน้ำสวนด้วยไง ต้องขอบคุณครับ หมอเป็นผู้เสียสละนะครับ ก็พูดไปก็ไม่ดีนะครับ ละมันผิดที่เรา <laughs> แต่ตอนนี้อาการเขาก็จะแบบง่วงๆเหนื่อยๆครับ เข้าใจครับ เข้าใจสภาพแบบเด็กโทรมอะครับ เด็กโทรมอะ แต่สภาพโดยรวมนะครับ สวยแล้วครับ สภาพสวยแล้วครับตอนเนี้ย ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียง ใกล้เคียงปกติแหละ ถ้าจะมีก็มีอีกนิดหน่อยนะ แต่โอเคแล้วครับ บทเรียนสอนใจครั้งยิ่งใหญ่ ทำอะไรต่อไปต้องระวังครับ ไม่ใช่ของเล่นๆ อ้อยลำสองลำแค่นั้นนะครับ สร้างความลำบากให้เราได้ทั้งครอบครัวครับ สร้างความลำบากให้เรารวมทั้ง FC ครับ ก็ผมเข้าใจนะครับ หลายๆ คนคอยติดตามข่าวสาร ขอขอบคุณนะครับ กับความผิดพลาดของผมเอง รวมทั้งครอบครัวผมครับ ก็ไม่ได้เป็นสุขกันแล้วครับ ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง ทุกคนลำบากหมดครับ ก็จะระวังให้มากขึ้นครับ แต่ไม่รับปากว่ามันจะไม่เกิดขึ้นได้ครับ อย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นอาหารนะเนาะ มันเป็นอาหารครับ มันเป็นอาหาร <laughs> ถ้าผมไม่พลาดนะ เรื่องเนี้ย เรื่องอ้อยเนี่ย เขาตั้งนักตั้งหนา แต่มันก็พลาดได้ครับ ล่ามยาวครับ ล่ามที่ต้นประดู่ยาว ไม่คิดว่ามันจะเลยเข้าไป กินแล้วก็มีผล ทำให้มีผลในวันนี้ครับ แต่ค่อนข้างจะสบายใจได้แล้วครับ ตอนเนี้ย เพราะว่าอยู่ในขั้นดูอาการครับ เพราะว่าให้ยาแล้ว ปฐมพยาบาลแล้ว อะไรแล้วเรียบร้อยครับ เหลือในขั้นดูอาการ มานั่งยืนรอ นอนรอ เดินรออาการ หมอบอกว่า ให้ดูอาการก่อน ให้ดูลักษณะการของการขี้ครับ ว่าดียังไงต่อไปครับ ใช่ ไม่กัดกิ่งมากินดิลูก กินหญ้าอ่อนเนี่ย หมอว่ากินหญ้าอ่อนไม่เป็นไรครับ ตอนแรกเราก็กังวลเรื่องหญ้าอ่อน หญ้าอ่อนไม่เป็นไรครับ กลับกลายเป็นหญ้าแข็งหญ้าแก่ครับ ที่มีปัญหาสร้างปัญหาให้เราในครั้งนี้ครับ ตอนแรกผมก็คิด โอ้ย มันกินหญ้าอ่อนกินดินใช่ไหมเนี่ย เพราะว่ากินหญ้าอ่อนนะเนาะ ถอนหญ้าอ่อนจะมีดินปนมาด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในธรรมชาติเรื่องหญ้าอ่อนกับดินเนี่ย ถ้าปล่อยป่ายังไงเขาก็ต้องกินครับ เนาะ ไอ้เหมือนกันครับ หญ้าแข็งอ้อยแข็งเขาเจอเขาก็ต้องกิน มันเป็นของชอบ อุทาหรณ์ครั้งนี้ก็ได้แต่บ่นครับ บ่น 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 บ่นตัวเองครับ บ่นตัวเอง <laughs> ให้พวกพี่ๆ ฟัง ให้พี่ๆ น้องๆ ฟังครับ การไปไรครับ ก็รับฟังกันไปสักคลิปหนึ่ง <laughs> ครับ ปกติก็จะหาสาระไม่ค่อยได้อยู่แล้วครับ กับผม นะครับ ก็ดูอาการนะครับ ก็ในพักผ่อนน่าจะดีขึ้น ได้หยูกได้ยา เนี่ยผมกำลังกลับมาก็โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับ ประหยัดแบตบ้างอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะมีไว้สื่อสารกันต่อไป ครับผม กราบขอบคุณทุกคนทุกท่านครับผม สวัสดีครับ